เรื่องของแหล่งกำเนิดพลังงานของดาวฤกษ์นะครับ นักเรียน ดาวฤกษ์นะครับ การที่มันเป็นดาวที่มันจะอยู่ได้นะครับ คงรูปร่างอยู่ได้นะครับ มันจะต่อสู้กันระหว่างแรงสองแรงที่เกิดขึ้นนะครับ โดยดาวฤกษ์ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ก็คือดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับ มันจะต่อสู้กันระหว่างแรงสองแรง ซึ่งแรงสองแรงที่ว่านี้นะครับ ก็คือ 1 ก็คือเป็นแรงโน้มถ่วงนะครับ ซึ่งแรงโน้มถ่วงเนี่ยเป็นแรงที่ ยึดวัตถุต่างๆให้เข้าสู่ศูนย์กลาง ตัวอย่างเช่นโลกของเรานะครับโลกของเราเนี่ยก็มีแรงโน้มถ่วงเหมือนกัน ก็ยึดวัตถุทุกอย่างให้อยู่บนพื้นผิวโลกนะครับ ถ้าพื้นผิวโลกของเราไม่ใช่เป็นพื้นดิน เราอาจจะไปยุบรวมกันบริเวณตรงกลางของโลกก็เป็นไปได้ นะครับ แต่อันนี้เนื่องจากว่าโลกของเราเป็นพื้นดินที่มันมีแรงต้านที่มากพอทำให้เราไม่สามารถยุบลงไปรวมกันที่แกนกลางของโลกได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ แรงอีกแรงหนึ่งนะครับ ก็คือเรียกว่าแรง ปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับ แรงปฏิกิริยานิวเคลียร์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาศึกษากันว่าแรงปฏิกิริยานิวเคลียร์ภายในดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่แบบนะครับ แล้วมีกระบวนการในการเกิดยังไงบ้างนะครับ ต่อมา เมื่อแรงนิวเคลียร์ของไฮโดรเจนนะครับ เกิดการรวมตัวกันเป็นฮีเลียม อันนี้เรากำลังพูดถึงว่า นอกจากแรงโน้มถ่วงแล้วมันยังมีแรงนิวเคลียร์อีกนะครับ ซึ่งแรงนิวเคลียร์ ของเรานะครับ ก็คือ การรวมตัวกันของ ไฮโดรเจนเป็นฮีเลียมนะครับ ซึ่งสมการนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับ การเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ในที่นี้นะครับ ก็คือสมการนี้เป็นสมการของไอน์สไตน์นะครับ ก็คือ E เท่ากับ mc ยกกำลังสองหรือนักเรียนจะได้ยินคำว่า E เท่ากับ mc square นะครับ ซึ่งสมการนี้ เขากำลังจะบอกอะไรเรา เขากำลังจะบอกเราว่า ในทุกๆครั้งที่มีการรวมตัวกันของธาตุเบานะครับ เกิดเป็นธาตุที่มีมวลมากขึ้น มวลทั้งหมดมันจะไม่ได้เกิดไปเป็นธาตุใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่มวลบางส่วนมันจะเกิดการเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงาน ตัวอย่างเช่นภาพนี้นะครับ ภาพนี้เป็นการระเบิดของปรมาณูนะครับ เป็นกระบวนการการเกิด ปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่มีการปลดปล่อยพลังงานปริมาณมากนะครับ เราสามารถเปรียบเทียบแกนกลางของดาวฤกษ์นี้เหมือนกับ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งพลังงานปริมาณมากเนี้ยมันถูกปลดปล่อยออกมาในกระบวนการที่ธาตุเบารวมตัวกันเป็นธาตุหนักนะครับ ตัวแปรแต่ละตัวหมายความว่ายังไง ตัวแปรแรกนะครับตัว E E คือ energy energy คือพลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมานะครับ ส่วนตัวที่ 2 คือ M คือ mass หรือมวล มวลของสาร มวลของธาตุที่หายไปนั่นเองนะครับ และ C คือความเร็วของแสงนะครับ ซึ่งมันจะเป็นค่าคงที่คือ 3.00 คูณ 10 ยกกำลัง 8 นะครับ ตัวเลขนี้นักเรียนสามารถที่จะจำไปแล้วก็สามารถเอาไปแทนค่าในสูตรได้เลยนะครับ คือ 3 คูณ 10 กำลัง 8 เดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้กันนะครับ จากข้อความนี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อนิวเคลียสของไฮโดรเจนรวมตัวกันเป็นฮีเลียม มวลของฮีเลียมสุดท้ายนะครับที่ได้กลับมาเนี่ยมวลมันน้อยกว่ามวลของไฮโดรเจนเริ่มต้น นั่นหมายความว่าสมมุติว่าเรามีสิ่งของอยู่เป็นส้มแล้วกันอะส้มผลแรกหนัก 1 กิโล อันนี้เป็นความสมมุติที่เกินจริงมากๆเลยนะครับ ส้มผลแรกคือ 1 กิโล ส้มผลที่ 2 คืออีก 1 กิโล เอามารวมกัน มันจะต้องได้ 2 กิโล ถูกไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วพอเอามารวมกันปุ๊บ มันไม่ได้ 2 กิโล มันไม่ได้ส้ม 2 กิโล แต่มันจะได้เป็น 1 กิโลนิดๆ 1.8 1.9 อะไรประมาณนี้นะครับ มวลที่หายไปนั่นแหละ มันจะไปเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานนะครับ ซึ่งพลังงานที่ได้จะเป็นไปตามสมการนี้ E เท่ากับ mc square นะครับ กระบวนการมันเกิดขึ้นยังไง นักเรียนลองสังเกตดูภาพนี้นะครับ ไฮโดรเจน 2 ตัวสีแดง 2 ตัวนี้นะครับ เกิดการรวมตัวกันชนกัน เกิดเป็นนิวตริโน นิวตริโนคือตัวบนนะครับ และก็ขาวๆนี้ก็คือโพซิตอนนะครับ เกิดหลุดออกมา กลายเป็นไฮโดรเจนที่มีมวลเป็น 2 นะครับ แล้วต่อไปก็ไฮโดรเจนก็มาชนอีก เกิดเป็นฮีเลียมที่มีมวล 3 นะครับ กระบวนการด้านบนกับด้านล่างนี้เกิดเหมือนกัน ฮีเลียมมวล 3 มาชนกัน แทนที่จะได้ฮีเลียมมวล 6 มันก็จะได้เป็นฮีเลียมมวล 4 นะครับ แล้วก็ไฮโดรเจนก็จะหลุดออกไป 2 ตัว ไฮโดรเจน 2 ตัวนี้นะครับ หลุดไปไหน หลุดไปเกิดปฏิกิริยาแบบเนี้ย ก็คือมาเป็นตัวเริ่มต้นตรงเนี้ยใหม่ ปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ เราจะเรียกว่าปฏิกิริยาแบบลูกโซ่ คือเกิดขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายจะกลายไปเป็นสารตั้งต้นใหม่นั่นเองนะครับ จากหน้านี้นะครับเขาบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ประสบความสำเร็จที่จะควบคุม ปฏิกิริยาฟิวชันที่เกิดขึ้นได้นะครับ คือปฏิกิริยานี้นะครับ ปฏิกิริยาฟิวชันนี้ มันจะค่อยๆปลดปล่อยพลังงานออกมาแบบนี้เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ แต่เราสามารถที่จะทำให้มัน เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วได้ ตัวอย่างเช่นการเกิดระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองนะครับ การระเบิด ของ ปรมาณูอย่างเงี้ยนะครับ คือการระเบิดแบบการปลดปล่อยพลังงานอย่างรวดเร็ว แต่เราไม่สามารถควบคุมมันได้เนาะ ต่อมาขยายความปฏิกิริยาฟิวชันนิดหนึ่งนะครับ เป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของนิวเคลียสธาตุเบา นิวเคลียสธาตุเบาข้างต้นก็คือของไฮโดรเจนใช่ไหมครับ รวมตัวเป็นธาตุที่มีมวลหนักขึ้นก็คือฮีเลียมนั่นเองนะครับ เกิดเป็นธาตุใหม่ที่มีมวลมากขึ้น อันนี้คือนิยามของปฏิกิริยา ฟิวชัน ส่วนปฏิกิริยาอีกปฏิกิริยาหนึ่งที่นักเรียนควรจะรู้จักนะครับ แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นในดวงอาทิตย์ คือปฏิกิริยา นิวเคลียร์แบบฟิชชัน 1คือฟิวชันคือตัวเล็กรวมกันกลายเป็นตัวใหญ่ แต่ปฏิกิริยาฟิชชันเป็นปฏิกิริยาที่ เกิดในทางตรงกันข้ามนะครับ ก็คือธาตุใหญ่เนี่ยจะเกิดการแตกตัวเป็นธาตุที่มีน้ำหนักเบากว่า หลักการจำนะครับ แบบฟิวชัน ฟิวชันคือการรวมตัว เราจะเอาตัวหนักมารวมกันไม่ได้ เราต้องเอาตัวเบารวมเป็นหนักนะครับ เบา ไปเป็นหนัก ต่อไปปฏิกิริยาฟิชชัน อันเนี้ยฟิชชันมี trick การจำก็คือครูจำว่า ฟิตในเมื่อมันฟิตแสดงว่ามันเหมือนเสื้อเราอะเวลาเราใส่แบบฟิตฟิตนะครับ มันก็จะเกิดการแตกของเสื้อใช่ไหมเกิดการแตกของกระดุม นั่นหมายความว่าเป็นปฏิกิริยาการสลายตัวนั่นเองนะครับ การสลายตัวมันจะต้องเกิดจากธาตุหนัก กลายไปเป็นธาตุ เบา นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องได้นะ ฟิวชันคือรวมตัว ฟิชชันคือสลายตัวหรือแตกตัวนะครับ ต่อมา ลองมาดูแบบทดสอบนิดหนึ่ง แบบทดสอบนี้นะครับ เขาบอกว่าระเบิดนิวเคลียร์ฟิวชันที่เกิดจากกระบวนการเปลี่ยนแปลงธาตุไฮโดรเจนมวล 4,032 กิโลกรัมไปเป็นฮีเลียมที่มีมวล 4,003 กิโลกรัมนะครับระเบิดลูกนี้ปลดปล่อยพลังงานออกมากี่จูล ปลดปล่อยออกมาพลังงานกี่จูล ก่อนอื่นเลยนักเรียนจำสูตรได้ไหมครับ สูตร E เท่ากับอะไรนะ ใครจำได้บ้าง MC อะไรนะ ใช่ถูกต้องนะครับ MC กำลังสองหรือ MC square ก็ได้นะครับ E เท่ากับ MC กำลังสองเนาะซึ่ง โจทย์ข้อนี้เขาบอกมวลเริ่มต้นของไฮโดรเจนมาแล้วว่า 4,032 กิโลกรัมนะครับแล้วมวลตอนหลัง ก็คือ ได้เป็นฮีเลียม 4,000 กับ 3 กิโลกรัมนั่นหมายความว่ามวลตรงเนี้ย หายไปเท่าไหร่ คิดยังไงมวลหายไปเท่าไหร่คิดยังไงครับ เอามวลมากคือ 4,032 ใช่ไหมครับลบกับ 4,003 ก็จะได้มวลที่หายไป แล้วก็คูณด้วย c กำลังสอง c กำลังสองเป็นค่าคงที่อยู่แล้วใช่ไหมคือ3คูณ10กำลัง8ยกกำลังสองนะครับเพราะฉะนั้น 4,032 ลบ 4,003 เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือเท่า29 ใช่ไหมครับ29 c กำลังสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายๆเลยตอบเท่าไหร่ตอบข้อไหน1 2 3 4 5ก็เลยต้องตอบเป็นข้อ1นั่นเองนะครับโอเคนะถ้านักเรียนไปเจอโจทย์แบบนี้ดูเหมือนจะยากแต่จริงๆแล้วใช้หลักการลบแค่นิดเดียวเองนะครับเพื่อหามวลที่หายไป นะครับ ต่อไป ดังนั้นนะครับภายในแกนกลางของดาวฤกษ์ทุกดวงนะครับกำลังเกิดการต่อสู้กันระหว่างแรง2แรงนะครับคือแรงอะไรเอ่ย2แรง1คือแรง โน้มถ่วง2คือ แรงนิวเคลียร์ที่ชื่อว่าปฏิกิริยา ฟิวชั่นหรือฟิชชั่น ฟิวชั่นนะครับ ถูกต้อง โอเค ได้นะครับ แล้ว ดวงอาทิตย์ พูดถึงดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะมีอายุ นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับแรงสองแรงนี้ ถ้าแรงสองแรงนี้มันหักล้างกันได้เมื่อไหร่ ก็ถือว่าสิ้นสุด นะครับ ดวงอาทิตย์ก็จะยุบตัวหรือระเบิดไป ดูว่าแรงไหนมากกว่ากันนะครับ ต่อมานะครับ ปฏิกิริยาฟิวชั่นที่จะให้นักเรียนเรียนรู้นะครับ ปฏิกิริยาแบบฟิวชั่นเนี้ยมันจะมีอยู่ 2 วิธีการด้วยกัน 1 คือปฏิกิริยาลูกโซ่โปรตอนโปรตอน นะครับ keyword คือคำว่าโปรตอนกับโปรตอนนี่แหละ กระบวนการเกิดนะครับ เดี๋ยว เราจะมาดูคลิปวิดีโอกันนะครับ นักเรียนสามารถที่จะสแกน QR code นี้เพื่อดูซ้ำก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูพร้อมกันเลยนะครับว่า ปฏิกิริยาลูกโซ่แบบโปรตอนโปรตอนเนี่ย มันเกิดขึ้นยังไง อีกอย่างหนึ่งที่นักเรียนจะต้องจำได้นะครับก็คือดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยกว่า 1.1 เท่าของดวงอาทิตย์จะเกิดปฏิกิริยาแบบนี้ นะครับโปรตอนโปรตอนคือ ดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยกว่า 1.1 เท่าของดวงอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้ยังไง นักเรียนอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ หยุดนิดนึง ขั้นตอนตอนแรกนะครับก็คือโปรตอนเนี่ย2ตัวเกิดการรวมตัวกันได้เป็น ดิวทีเรียมนะครับดิวทีเรียมคือตรงนี้2ตัวนะครับ อันนี้คือเขากำลังจำลองให้นักเรียนดู2เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น2อันที่เกิดกันพร้อมๆกันนะครับ เกิดเป็นดิวทีเรียมแล้วอนุภาคที่ปลดปล่อยออกมาก็คือโพซิตรอนและนิวตริโนนะครับ ต่อไปนะครับ ดิวทีเรียมก็ได้รวมตัวกับโปรตอนเกิดเป็นฮีเลียมที่มีมวล3นะครับแล้วก็เกิดการปลดปล่อยรังสีแกมมาออกมานะตอนนี้กลายเป็นฮีเลียมมวล3แล้วนะครับเกิดการปลดปล่อยรังสีแกมมาออกมา ต่อไปนะครับฮีเลียมมวล3นะครับ2ตัวเกิดการรวมตัวกัน กลายเป็นฮีเลียมมวล4นะครับแล้วก็โปรตอน2ตัว นะครับเกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดของปฏิกิริยานะครับ ย้อนกลับไปดูนิดหนึ่ง มาดูแผนภาพนะครับ ไฮโดรเจนมวล1นะครับไฮโดรเจนมวล1 2ตัว รวมตัวกัน เกิดการปลดปล่อยนะครับโพซิตรอนและนิวตริโนนะครับ ได้เป็นไฮโดรเจนมวล2นะครับไฮโดรเจนมวล2รวมตัวกับไฮโดรเจนอีกตัวหนึ่งเกิดการปลดปล่อยรังสีแกมมาได้เป็นฮีเลียมมวล3นี้เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ2บรรทัด แล้วฮีเลียมมวล3ก็ รวมตัวกันได้เป็นฮีเลียมมวล4ในที่สุดและมีไฮโดรเจนมวล1เกิดขึ้นด้วย2ตัวไฮโดรเจนมวล1นี้นะครับก็จะไปเกิดปฏิกิริยาต่อเกิดการรวมตัวกับไฮโดรเจนอีกตัวหนึ่งเกิดปฏิกิริยาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเรียกว่าปฏิกิริยาแบบลูกโซ่นั่นเองนะครับ อันนี้คือแบบแรกนะครับเป็นปฏิกิริยาแบบโปรตอนโปรตอน ต่อไปแบบที่2คือวัฏจักรคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนนะครับหรือ CNO Cycle นะครับ เรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมีทั้งหมด 6 ขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนที่ 1 คาร์บอน 12 นะครับ เกิดการรวมตัวกับโปรตอนคาร์บอน 12 อยู่ไหนอยู่นี้ เกิดการรวมตัวกับโปรตอนนะครับแล้วปลดปล่อยรังสีแกมมาออกมา ขั้นที่ 2 ไนโตรเจน มวล 13 นะครับ เกิดการสลายตัวกลายเป็นคาร์บอน 13 แล้วก็ปลดปล่อยนิวตริโนกับโพซิตรอนออกมาอันนี้คือนิวตริโนอันนี้คือโพซิตรอนนะครับได้เป็นคาร์บอนมวล 13 ต่อไปขั้นตอนที่ 3 นะครับ คาร์บอน 13 เนี่ยเกิดการรวมตัวกับโปรตอนได้เป็นไนโตรเจน 14 เกิดการปลดปล่อยรังสีแกมมาออกมา ต่อไปขั้นที่ 4 นะครับไนโตรเจน 14 เนี่ยเกิดการรวมตัวกับโปรตอน ได้เป็นออกซิเจนมวล 15 นะครับแล้วก็ปลดปล่อยรังสีแกมมาออกมาด้วย ขั้นที่ 5 ออกซิเจน 15 นะครับเกิดการสลายตัวได้เป็นไนโตรเจน 15 และมีการปลดปล่อยนิวตริโนและโพซิตรอนออกมานะครับ ขั้นที่ 6 ขั้นสุดท้ายคือไนโตรเจน 15 เนี่ยเกิดการรวมตัวกับโปรตอน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ฮีเลียมเกิดขึ้นนะครับ และหลังจากนั้นก็เกิดเป็นวัฏจักรแบบนี้วนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ดาวฤกษ์มี ไฮโดรเจนและฮีเลียมอยู่ในปริมาณสูงก็เพราะว่าเกิดปฏิกิริยาแบบนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ย คือฮีเลียม เพราะฉะนั้นแก๊สฮีเลียมจึงมีเยอะนะครับในดาวฤกษ์ ปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ แบบเป็นวัฏจักรคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนนี้ จะเกิดกับดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่า 1.1 เท่าของดวงอาทิตย์ ถ้าเป็นน้อยกว่าจะเกิดเป็นแบบแรกนะครับ คือโปรตอนโปรตอน แต่ถ้ามวลมากกว่า 1.1 จะเกิดเป็นคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจน cycle นะครับ โอเค มาดูข้อสอบข้อนี้กัน เขาบอกว่าดาวฤกษ์ดวงหนึ่งมีมวลน้อยกว่า 1.1 เท่า keyword อยู่ตรงนี้เลยครับ มวลน้อยกว่า 1.1 เท่า ปฏิกิริยาการหลอมรวมนิวเคลียสของไฮโดรเจนภายในดาวฤกษ์เนี่ยเป็นปฏิกิริยาแบบใด ณัฐพงษ์นพคุณนะครับ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นักเรียนคิดว่าเป็นแบบใด ณัฐพงษ์อยู่ไหมครับ นักเรียนคิดว่าเกิดเป็นแบบใดครับ แบบโปรตอนโปรตอน โปรตอนโพซิตอน โพซิตอนโพซิตอน วัฏจักรไนโตรเจนคาร์บอนออกซิเจน วัฏจักรคาร์บอนไนโตรเจน นักเรียนตอบข้อ 1 ใช่ไหมครับ เรามาดูเฉลยกันเฉลยคือข้อ 1 ถูกต้องนะครับ แล้วถ้าโจทย์ข้อนี้เขาถามเป็นมวลมากกว่า 1.1 นักเรียนจะตอบข้อไหนเอ่ย ระหว่าง 4 กับ 5 จำได้ไหม มีใครจำได้บ้าง 5 ใช่ไหมครับไหนลองย้อนดูกันหน่อยสิ อันนี้คาร์บอนมาก่อนนะครับ คาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนนะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อ 5 ใช่ไหม โอเค เก่งมากนะครับ ต่อไป ข้อสอบอีกหนึ่งข้อนะครับ ถามว่าพลังงานของดวงอาทิตย์เกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ชนิดใด และมีการเปลี่ยนแปลงของธาตุอย่างไร อันนี้ขอถามธนพัฒน์ละกันครับ 1 2 3 4 5 ข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ย ธนพัฒน์อยู่ไหมครับ โอเค พลังงานของดวงอาทิตย์เกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบใด ระหว่างฟิวชันกับฟิชชัน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเนี่ย เปลี่ยนแปลงเป็นธาตุอะไร ตอบฟิวชัน เกิดเป็นไฮโดรเจนเกิดเป็นฮีเลียมใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับ เก่งมากนะครับ ในดวงอาทิตย์นักเรียนจำไว้เลยนะครับ ในดวงอาทิตย์จะเกิดปฏิกิริยาแบบฟิวชัน แต่นักเรียนทราบหรือเปล่าครับว่า โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศไทยยังไม่มีนะครับ เพราะว่ากลัวอันตรายกันนะครับ แต่ในประเทศญี่ปุ่น ประเทศอื่นๆนะครับ มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ อยู่ปริมาณมาก โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ นักเรียนทราบหรือเปล่าว่าเป็นแบบฟิวชันหรือเป็นแบบฟิชชัน มีใครทราบไหมครับ หรือลองเดาก็ได้นะ ฟิชชันใช่ไหมครับ มีเสียงเพื่อนตอบมาว่าเป็นแบบฟิชชัน เฉลยคือเป็นแบบฟิชชันถูกต้องนะครับ แบบฟิชชันคือเป็นแบบยังไงนะ ธาตุเบาไปเป็นธาตุหนักหรือธาตุหนักไปเป็นธาตุเบา ธาตุหนักเป็นธาตุเบาใช่ไหมครับ โอเค ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ หัวข้อเกี่ยวกับแหล่งพลังงานของดาวฤกษ์ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ